ครับผมเสียงนิ่มกว่าเดิมมากเลยครับ ผมตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำรถ เหมือนเดิมครับผม ผมตอนนี้เราอยู่ที่อู่เซฟเย็นนะครับ วันนี้เราจะมาทำรถนำไปเปลี่ยนลูกหมากแล้วก็ ยางเพลาขับครับผม อันนี้ก็รถหัวหน้าเขาครับหัวหน้าช่าง ก็ นี่ครับเต่าน้อยของเราเลอะครับ ไปลุยมาวันก่อนยังไม่ได้ล้างเลย วันนี้ก็ให้ช่างฟองล้างให้ครับผม พอล้างเสร็จแล้วก็จะสะอาดเอี่ยมอ่องแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่เต็นท์มูลส่งครับผม มีรถให้เลือกมาหลากหลายเลยครับ นี่ลูกค้าช่างฟองก็มาแล้วครับ แต่ช่างยังไม่มาเลย ก็โอ้ยติดไม่นอรอดครับ แต่รถผมคลูดครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ครับ อืมมาหล่อๆเลยครับแจ๊ด หัวหน้าเปล่าของหัวหน้าช่าง หัวหน้าของหัวหน้าช่างกำลังแกะกันชนครับ กันชนเขาจะมาใส่แจ๊สคันนี้ครับผม ตัวนอกครับตัวอเมริกา รอชมครับรถผมเดี๋ยวรอคิวกัน ครับผมก็แก้ข่าวนะครับเมื่อกี้จำเหตุไม่ได้ใส่แจ๊สนะครับใส่ใส่แจ๊สอีกคันนึงข้างหลังสีเทาของพี่หนุ่มแจ๊ส จี เค หัวหน้าเผาครับ นี่ครับทั้งหมดหมื่นแปดครับจัดมาทั้งหมด
สอดไว้ข้างในเหรอ ใช่ไหม
ครบครับ ทรงอเมริกา
มันจะมีมันจะล็อกไว้ไม่ให้มัน
ครับตอนนี้เป็นตัวท็อป อาร์ เอส ครับแกจะเปลี่ยนเป็นตัวแมนเชนอเมริกา กันชนหน้ากันชนหลังครับ เนี่ยเขาก็จะมาที่ขายกันชนเมื่อกี้ก็แกจะไปทำสีใหม่ทั้งหมดเลยครับ รอชมครับผมครับผมเข้าไปแล้วครับ ผมตอนนี้แล้วก็ขึ้นไม่แรงแล้วนะครับเพราะรถผม ไข่ขายลิฟต์ไม่ได้เพราะว่ารถผมมันเตี้ยครับ สายย่อ ก็ ช่างมาแล้วก็จัดการเรียบร้อยแล้วเราจะไปร้านท่อต่อครับ เรียบร้อยครับของกำลังขึ้น เหมือนเดิมครับช่วงล่าง อ่าเล่นไปแล้วครับผม เอิร์ธน็อตไม่ออก
ออกแน่นอนรอบนี้
<laughs> เออ ครับเปลี่ยนลูกหมากตัวเดิม
เนี่ย
ตัวใหม่ครับ สวย
อ่ะลองลองบิดดูแบบนี้ใช่ไหมของใหม่มันจะไม่เนี่ยคราวนี้เขาเรียกว่าแน่นฮะจับ
อ่าฮะ
เนี่ยบิดปลายมันเนี่ยฮะมันจะไม่ขยับ
อือฮึ
อันนี้ครับ ลองดู
ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ เหลืออีกข้างหนึ่ง ก็ยางหุ้มเพลาก็ รอทำรอบหน้าครับ ยังไม่มีอะไร ครับผมตอนนี้ก็ร้อยข้างก็เสร็จแล้วนะครับก็อันนี้ก็รอล้าง แล้วก็ค่อยไปล้างท่อกันครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดนี่ เพื่อจะล้างเดี๋ยวซื้อมาใส่ใหม่ครับ แล้วครับผม เดี๋ยวจะไปทำท่อก่อนนะครับเราถึงจะกลับมาล้าง ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้เราออกมาจากร้านฟองแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไปร้านท่อร้านนางงาเฮดเดอร์ครับผมก็จะไปทำท่อตัวนี้ครับผม ก็จะเป็นยังไงติดตามชมครับที่ร้านนะงาเฮดเดอร์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนางงาเฮดเดอร์นะครับ ก็ปั๊มครับผม ก็รอขึ้นครับรอช่างไปกินข้าวกันมาก่อน ผมตอนนี้ก็ยกขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยกแล้วครับก็กำลัง จัดการครับผม ตามสเต็ป ตอนนี้ก็ ถอดออกมาแล้วนะครับถอดน็อตถอดท่อออกมา เพื่อจะเอาตัวไม้เชื่อมใส่นะครับ จะประมาณนี้ครับก็เรื่อยๆครับรอ ตอนนี้เราก็ตัดออกมานะครับออกจากท่อใบเก่าแล้วครับนี่ครับ ตัดออกมาแล้ว ก็รอเชื่อมใบใหม่ครับ จะประมาณนี้ตอนนี้เราก็ มาวัดแล้วครับมาวัด วัดเพื่อจะเชื่อมต่อแล้วก็กะระดับ แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วสวยเลยนี่แหละครับที่ต้องการตอนนี้ก็กำลังเชื่อมแล้วนะครับ ครับผมเสียงนิ่มกว่าเดิมมากเลยครับ ผมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ร้านเสรีแล้วนะครับก็เมื่อกี้มีอะไรมาส่งนี่ครับที่ค้ำโชคประตู ท้ายรถครับผม ก็หกร้อยบาทเสียไปแล้วเรียบร้อยหมดตัวเท่าวันนี้นี่ครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเสียตังค์ก็รอล้างครับ ติดตามชมได้นะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยน โช้คฝาฝากระโปรงท้ายเสร็จแล้วนะครับ ก็หมดตังค์ห้าร้อยกว่าบาท ก็อยู่แล้วครับ เออดีดขึ้นเหมือนเดิมแล้ว ครับผมตอนนี้เราก็เริ่มล้างรถแล้วนะครับ ก็สกปรกมากเลยครับก็ขอล้างรถ เดี๋ยวรอก่อนกลับบ้านครับผม ประมาณนี้ครับที่ตมเยอะแยะมากมายเลยครับรถ ครับผมเนี่ยครับ ให้สะอาดเลยครับ ก็ดินแดงทั้งนั้นเลยครับรถ โอ้จัดหนักเลยครับ ล้างห้องเครื่องล้างภายในทุกอย่างครบ